สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ พบพ้อกับจ่ากวางเป็นประจำทุกๆมื้อครับพี่น้องครับ กับข้าวกับน้ำนะครับ จ่ากวางมาฝากพี่น้องครับ มื้อนี้เป็นก้อยกบครับพี่น้องครับ ก้อยกบเนาะ ก้อยแบบใดดีครับติ ก้อยคือยังเฮาก้อยแหย่นี่ครับพี่น้อง นี่เดี๋ยวผมตักพี่น้องเบิ่ง ก้อยยังเฮาก้อยแหย่นี่ครับ สับจนละเอียดพี่น้อง สับนะครับ เอากบไปปิ้งนะครับ ปิ้งแล้วก็มาสับนะครับ เฮ็ดคือกันครับ กระบวนการเดียวกันกับก้อยแหย่เลยนะครับ มีผักแกล้มแน่นะครับ มี นี่ครับ อันนี้เป็นยอดบักกอกนะครับ อันนี้เป็นใบยอดบักม่วงหิมพานต์ครับ ลบๆอยู่นี่นะครับ ลบแน่เนาะ เลนส์กล้องมันคือสีน้อยนิดนึง ผักเกษตรครับ อันนี้มะเขือนะครับ อันนี้หมากลิ้นฟ้าครับ นี่ต้มเรียบร้อยครับพี่น้องครับ โอ้ เผาเรียบร้อยแล้วครับ เว้าผิด แล้วก็ผักกระถินนะครับ มีปลาทอดมาสองตัวพี่น้องครับ โอ้ ฝน <laughs> ตกนะครับข้างหลังเนาะ พี่น้องครับ มา โอ้ ลืมนี่ครับ อันนี้บักพริกจี่คือเก่าครับเนาะ แกล้มนะครับ บ่เผ็ดนะ มาพี่น้องมา มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ครับพี่น้องครับ เป็นวันอาทิตย์นะ ถ่ายอยู่อาคารคือเก่าครับพี่น้อง โอ้ย ก้อยคือกันกับก้อยแหย่ครับ บ่มีแหย่ก้อยครับ เอากบไปก่อนพี่น้องครับ ใบ มะม่วงหิมพานต์ของก้อยนะครับ ที่เข้ากัน นี่ ไล่เลือดไล่ลมพี่น้อง ไล่เลือดไล่ลมครับ คือบางทีนะครับ ผมบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะครับ หามือกล้องบ่ได้พี่น้องครับ <laughs> มือกล้องยังบ่มีครับ ยังบ่ชำนาญอยู่ครับ มือกล้อง สิให้มือกล้องถ่ายยามใดนี่ จ่มก่อนตลอดครับ รสชาตินี่หายไปโดนแล้วครับบ่ได้กินโดนแล้วครับ รสชาติก้อยแบบนี้ครับ เนาะ มีอ้ายซ้ายเพิ่นแนะนำมาครับ ลงคลิปต้มกบไปเมื่อวานนี่ เพิ่นบอกว่า ก้อยแห้งก็แซ่บด้วยครับ ก็เลยคิดได้พี่น้องครับ ก้อยแบบก้อยเนี่ยเนี่ยครับพี่น้องครับ คักอีหลีพี่น้องแซ่บ อยู่แต่ข้าวแล้วกันเนาะวิธีการนะครับก็คือ ปิ้งกบดีๆนะครับ แล้วก็จี้บักพริกถ่านะครับจี้พริกถ่าแล้วก็ซับข่าใส่น้ำนะครับ ตำพริกแล้วก็ตำข่าใส่ นะครับแล้วก็เอากบที่เขาปิ้งแห้งมาสับสับสับละเอียดแล้วครับแล้วก็ตำใส่กันครับพี่น้องครับ ใส่กับขัวน้ำเด้อพี่น้องครับใส่ใบมะกรูดน้ำครับจังสีหอม เต่าหยาดบักยอดบักกอกใส่จักหน่อยพี่น้อง บ่หลายปานใดครับ ก้อยสองตัวเท่านั้นนะ งามเข้าไปเลยกิน ข่าครับ รสชาติก้อยแง่ชัดๆเลยพี่น้อง ช่วงนี้เป็นหน้าฝนครับ นะครับ แถวผมนี่ตกทุกมื้อครับพี่น้อง คันบ่ถ่ายตอนเที่ยงๆ นี่ก็คือสิยากอยู่ ตอนแลงเนี่ยฝนตกทุกมื้อครับ น้องก็หาสัญญาณผ่านมาแล้วพี่น้องแบบ <laughs> โอ้แน่นอนครับพี่น้องหมากพริกจี พี่น้องครับมาแล้วครับ <laughs> พูดแล้วครับ <laughs> น้องมันกินข้าวเฮาก็แล้วครับ ช่วงเที่ยง ประมาณเที่ยงครึ่งครับ มาพี่น้อง เอามาเลย เรียบร้อยครับพี่น้องครับ กะเป็นกับข้าวกับน้ำบ้านเฮาเนาะครับเนาะ จ่ากวางก็สิเอากับข้าวกับน้ำบ้านเฮานะครับ มาให้พี่น้องเบิ่งดูๆนะครับ นะ คิดเมนูใดๆ ก็สิเอามาฝากพี่น้องครับ น้องกำลังย่างครับ เสียงสิดังแน่เนาะ นี่กำลังย่างอยู่ข้างหลังเห็นบ่ครับ เพิ่นย่างมาจากกินข้าวครับพี่น้องครับ <laughs> ผมอยู่อาคารอเนกประสงค์ครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ ตอนสุดท้ายของคลิปนะครับ ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆนะครับ ที่กดติดตามจ่ากวางมาโดยตลอดนะครับ ทุกๆเมนูนะครับ กับข้าวกับน้ำจ่ากวางก็สิเป็นทางบ้านเฮาเนาะครับเนาะ นะ กินยามใดก็คิดฮอดบ้านยามนั้นครับพี่น้องครับ ฝากพี่น้องนะครับ เป็นกำลังใจให้จ่ากวางเด้อครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งจั่งสิบ่พลาดทุกๆคลิปของจ่ากวางนะครับ คลิปนี้พอไว้ส่ำนี้แหละครับ กำลังย่างกันเลยครับพี่น้องครับ ขอบพระคุณหลายๆครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ